นี่นะคะก็ มานาก็ต้องตัดด้วยนะคะ เอฟ ซี ก็ทางเข้าสระนะคะก็เป็นทางเดินนะคะเพราะว่ามันรกมากหญ้ามันขึ้นเร็วมากเลยนะคะนี่ก็พ่อบ้านเฟื่องก็ทำการตัดนะคะ นี่นะคะก็ อ้าวมีนกเอี้ยงนะคะนกเอี้ยงก็ มาด้วยนะคะเวลาตัดหญ้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ นกเอี้ยงเขาก็จะมาป้วนเปี้ยนตรงที่เราตัดนะคะเพราะว่าเขาจะได้กินแมลงนะคะเขาจะได้กินแมลงค่ะ เอฟ ซี เนาะก็นี่พ่อบ้านเฟื่องก็ต้องมาตัดทุกครั้งนะคะ ไว้แค่หนึ่งอาทิตย์นะคะก็หญ้าก็จะขึ้นเต็มนะคะ ขึ้นเยอะมากอันนี้เราก็จะมาตัด นะคะ มาแล้วยังพ่นปุ๋ยไม่ได้นะคะน้ำค้างเยอะนะคะน้ำค้างนะคะบนยอด บนรวงข้าวนะคะมันเยอะมากนะคะ สี่อ่าหมี นี่ไม่รู้น้องหมาของใครนะคะ เฟื่องมาเฟื่องก็เอา พอดีมาแล้วเฟื่องก็เลยเอาหัวอาหารเอ้ยไม่ใช่เอาหัวอาหารนะคะเอาอาหารนะคะให้น้องหมากินนะคะ อ่ะนี่นั่งรอเลยนะคะ เอฟ ซี ดูนะคะมานั่งรอจ้องมอง นะคะ โอ้ ไม่รู้น้องหมาของใครนะคะ วิ่งมาที่นาของเฟื่องนะคะมานั่งรอเลยนะคะ ไม่รู้ว่าหลงหรือเปล่านะคะเพราะว่าน้องหมาสวยอยู่นะ นี่นะคะ โอ้ถ้าเฟื่องไม่มีน้องหมานะคะเฟื่องก็จะเลี้ยงไว้นะคะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็คงวิ่งไปหาเจ้าของเขานะคะเพราะว่านาแถวๆนี้นะคะบางทีเจ้าของนามานะคะก็เขาก็จะมาด้วยนะคะเขาจะวิ่งป้วนเปี้ยนนะคะอยู่แถวๆนี้แหละนะคะแต่เขาเห็นรถของเฟื่องนะคะเขาก็มา มานะคะเห็นพ่อบ้านเฟื่องตัดหญ้าปุ๊บเขาก็มาหาเลยนะคะ นี่ ไม่รู้ชื่ออะไรนะคะพวกเฟื่องเรียกหมี นี่เขานั่งเฉย ไม่สนนะคะแต่เฟื่องก็ให้ขนมปังไปแล้วนะคะเพราะว่า เฟื่องก็เอาขนมปังมาเอามาไม่เยอะนะคะเราคิดว่าเออมาไม่นานนะคะก็ไม่ได้ห่อข้าวมาเฟื่องก็ยังไม่ได้ทานข้าวเช้าเลยนะคะ นี่อ่ะ นี่ขนมหมดแล้วลูก ก็ได้กินพอให้มีแรงเด้อ หนูน่ะกินพอมีแรงแล้วก็วิ่งไปนะวิ่งไปหาเจ้าของวิ่งไปบ้านนะลูก นี่นะคะ ไม่รู้น้องหมาของใครนะคะ สวยนะคะสีน้ำตาลนะคะแล้วก็ อ่า ก็ตรงคอนะคะก็เหมือนลักษณะ เป็นปลอกคอเนาะน้อง เอฟ ซี เนาะ สวยนะคะปลอกคอสีขาวนะคะ หน้าตาแบบสะอาดสะอาด หน้าตาแบบสะอาดสะอาดนะคะ เอฟ ซี คงคงจะมีเจ้าของดูแลนะคะไม่ใช่หมาจรนะคะแบบนี้นะคะ ถ้าหมาจรนะคะจะผอมโซนะคะอันนี้แบบมีเจ้าของนะคะ นี่พ่อบ้านเฟื่องก็ตัดมาแล้วนะคะ นี่ โอ้ นี่นะคะ มาสวนแล้วมาเจอน้องหมาใครเนาะแอบมาอยู่ข้างหลังนะคะ นี่ใครนะแอบมาอยู่ข้างหลัง นี่นะคะ อืม เขารู้อยู่นะคะ ว่าเราแบบมีความเมตตาเขาก็จะมาอยู่ใกล้ๆนะคะ เอฟ ซี มามีมา จุ๊ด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 มานี่มาแล้วมา พ่อมายืนอยู่ข้างหลังพ่อตัดหญ้านะ มา มานี่แล้วมา มามารู้จักกันก่อนมาแล้วมา เมื่อกี้ให้กินแล้วมา เพิ่งว่าจะทำกระท่อมตรงนี้นะคะ เอฟ ซี เนาะอย่างน้อยน้องหมาที่เขาหลงมานะคะเวลา นั้นเขาก็จะได้มานอนนะคะแต่มันข้อสำคัญคือสระน้ำเราอ่ะ มันมีปลานะคะเพราะบางคนที่แฟนเฟื่องเขาไม่อยากทำเพราะว่าเฟื่องอ่ะไม่ค่อยได้นี่นะคะเฟื่องก็ไม่ค่อยได้มาดูแลนะคะเพราะบ้านเฟื่องไม่ค่อยได้มาดูแลเขาก็เลยไม่อยากทำกระท่อมไว้นะคะอ่ะนะหมีมานี่มา หมีมานี่มาลูกมามาแล้วมา นี่นะคะโอ้น้องหมาผู้ใดเนาะสวยมากนะคะ เขาก็วิ่งไปหาพ่อบ้านเฟื่องแล้วนะคะงงมากเลยอ่ะ จะวิ่งไปไหนเนาะนั่นนั่นนั่น นั่นไปแล้วนะคะเจออีเอี้ยงโอ้เอี้ยงหลายตัวอยู่นะคะ นี่ ไม่รู้น้องหมาของใครนะคะ เจ็บขาข้างหนึ่งด้วยนะ เหมือนเขากระเพลกกระเพลกนะคะ เอฟ ซี เหมือนกระเพลกกระเพลกนะคะ แต่เราจะเรียกเขานะคะอยากจับแต่เขาไม่ให้จับนะคะ อ่ะนี่เดินไปไหนเนาะนะคะ ธรรมดาเฟื่องก็จะเอาอาหารมานานะคะแต่วันนี้เฟื่องไม่ได้เอามาก็ยังดีที่ติดขนมปังมานะคะก็ให้น้องเขากินแล้วนะคะ ให้น้องเขาได้กินแล้วอย่างน้อยก็ประทังชีวิตไปหนึ่งวันของเขานะคะ อ่ะเขาไปอยู่ตรงนั้นนะคะตรงที่จอดรถของเฟื่องเช่นกันไปหาอาหารมั้งค่ะเดี๋ยววันหน้ามานะคะเฟื่องก็จะห่อข้าวมาด้วยนะคะเผื่อเจอน้องหมาเราก็ยังได้ให้อาหารเขานะคะ แต่นี่เราก็ให้อาหารไปแล้วนะคะก็คือขนมปังนะคะ นั่นเขาอยู่ตรงนั้นแหละเขาเดินมาอีกแล้วค่ะเขาไม่ไปไหนค่ะ เอฟ ซี อืมเห็นไหมคะ อ่านั่งอยู่ตรงนั้นแหละ ของใครเนาะนี่นะคะ หาวใหญ่เลยนะคะเนาะ ทีนี้นะคะเราก็มาพูดกันต่อนะคะ เอฟ ซี ก็จริงๆแล้วพ่อบ้านเฟื่องอ่ะ เขาไม่อยากทำกระท่อมหรอกค่ะ เอฟ ซี เนาะเพราะว่าถ้าทำแล้วอ่ะมันจะมีพวกที่ประเภทแบบมาขโมยปลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มานั่งช็อตปลามานั่งตกปลานะคะถ้ามีร่มยิ่งสบายเลยนะคะสมัยแต่ก่อนนะคะเฟื่องปลูกแตงโมแล้วเฟื่องก็มานาช่วงกลางวันนี่แหละนู่นเฟื่องเห็นเขาขับรถนะคะเลาะทางคันนามานะคะลงนามาเรื่อยๆเพราะช่วงเกี่ยวข้าวก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะเขาสามารถลงมาได้ เขาเลาะมาทางนี้เขายังไม่เห็นเฟื่องอยู่ใต้ต้นมะม่วงนะคะ พอเข้ามาใกล้นะคะตรงตรงตรงต้นนั้นนะคะตรงต้นไม้นะคะต้นไม้ใหญ่นั่นน่ะพอเข้ามามาปุ๊บน่ะเฟื่องก็เลยลุกออกมาจากใต้ต้นมะม่วงเขาเห็นเฟื่องนะคะเขาเบี่ยงรถหนีไปเลยนะคะเขาก็ไปทางหนองน้ำพอไปทางหนองน้ำนะคะ เอฟ ซี เขาก็ อ่า นู่นน้องหมาวิ่งไปแล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะเขาหาเจ้าของเขา เนาะแล้วทีนี้เขาก็เลาะไปตามนี่แหละตามเส้นทางรถไฟนี้แหละค่ะลอดใต้สะพานไปก็คือแบบจงใจที่จะมาตกปลาหรือว่ามาหาปลานั่นแหละนะคะ เอฟ ซี เนาะ แต่บังเอิญค่ะก็เลยแบบไม่กล้าเข้ามานะคะเนาะเพิ่งก็ไม่ค่อยได้มานาเท่าไหร่เวลาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะคะ เอา เอฟ ซี นะคะก็ นี่เนาะก็ได้ให้ เอฟ ซี ได้ชมคร่าวๆนะคะ